รายงานผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านตังหมอง ตั้งอยู่บ้านตังหมอง หมู่ที่ 4 ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 เปิดทำการสอนระดับประถมศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 46 คน 8 ห้องเรียน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน บริหารสถานศึกษาโดย นางธนพรวิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านตังหมอง ผู้รับผิดชอบโครงการ นางอาทิตยาบาเดช ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านตังหมอง จากสถานการณ์ยาเสพติด สภาพสังคมในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านตังหมอง ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้นำยุทธศาสตร์มาตรการ 5 ด้าน กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ มาขับเคลื่อนในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยโรงเรียนได้จัดทำประกาศโรงเรียนบ้านตังหมอง เรื่อง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านตังหมองได้ดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ มีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว จากระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียน 4 ฝ่าย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการประเมินห้องเรียนสีขาว และมีการรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามภารกิจห้องเรียนสีขาว สรุปผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่น 100% โรงเรียนได้จัดทำประกาศผลการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และมอบเกียรติบัตรเดือนละ1ครั้ง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม จำนวน6ครั้ง โรงเรียนบ้านตังหมอง ได้จัดทำประกาศนโยบายโรงเรียนเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการจัดสภาพแวดล้อม สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร โดยการจัดทำโครงงานป้องกันยาเสพติดดังนี้ โครงงานตังหมองปลอดสุราบุหรี่ โครงงานภัยร้ายใกล้ตัว โครงงานสุรามหาภัย โครงงานยาบ้าทำลายสังคม และโครงงานไอซ์ภัยอันตรายที่อย่ามองข้าม โดยมีการร่วมกันของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมทั้งชุมชนและผู้ปกครอง มีการช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการคัดกรองนักเรียนทั้งสิ้น 100% มีการร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน เช่น การรณรงค์ กิจกรรมกีฬาสัมพันธ์ กิจกรรมจิตอาสา เป็นต้น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ดังนี้ 1. กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. กิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมการอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ครูแด กิจกรรมการเข้าร่วมโครงการอบรมคุณธรรมให้กับนักเรียน ณ วัดบ้านเล้าข้าว กิจกรรมเพื่อปลูกจิตสำนึกเด็กและเยาวชน ณ เทศบาลตำบลหินกอง กิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยนักเรียน ณ โรงเรียนบ้านหินกอง กิจกรรมคุณธรรมนำชีวิต กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือ รวมทั้งสิ้น 11 กิจกรรม มาตรการด้านค้นหา โรงเรียนบ้านตังหมอง ได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ครบทุกคน โรงเรียนบ้านตังหมอง มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า นักเรียนทุกคน อยู่ในกลุ่มปลอดทุกคน ทั้งสองภาคเรียน โรงเรียนได้มีการรายงาน การสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด และยาเสพติด โดยมีการสรุปข้อมูลนักเรียนทั้งสองภาคเรียน มาตรการด้านรักษา โรงเรียนบ้านตังหมอง มีการดำเนินโครงการตามขั้นตอน ดังนี้ มีการจัดทำประกาศ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดขั้นตอน มีการรายงานผล ดังนี้ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านตังหมอง ไม่มีนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ติดสารเสพติด โรงเรียนบ้านตังหมอง มีคลินิกเสมารักษ์ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ มีการจัดตั้งประกาศคำสั่ง จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน มีตู้เสมารักษ์โรงเรียนบ้านตังหมอง มีการบันทึกให้คำปรึกษา และรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านตังหมอง มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องทุกข์หรือข้อมูลข่าวสารดังนี้ มีตู้เสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิก มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โรงเรียนบ้านตังหมอง ได้ดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาทดังนี้ มีการดำเนินการจัดตั้งชุมนุม ชมรม มีการรับสมัครนักเรียน มีการดำเนินกิจกรรมชุมนุม มีการบันทึกการจัดกิจกรรมชุมนุมเป็นรายสัปดาห์ และมีการสรุปการจัดกิจกรรมทุกภาคเรียน มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านตังหมอง มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ มีการจัดทำประกาศโรงเรียนบ้านตังหมอง เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการกำหนดยุทธศาสตร์ มีแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดมาตรการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ จากคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน คณะทำงานห้องเรียนสีขาวในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านตังหมอง มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และมีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม โรงเรียนบ้านตังหมอง มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้ง 9 แห่งดังนี้ 1. อำเภอสุวรรณภูมิ 2. เทศบาลตำบลหินกอง 3. สถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิ 4. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสองชั้น 5. โรงเรียนบ้านหินกอง 6. โรงเรียนบ้านสะโพนทอง 7. คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านตังหมอง 8. ผู้นำชุมชนบ้านตังหมอง 9. เครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนบ้านตังหมอง โรงเรียนบ้านตังหมอง มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ดังนี้ กิจกรรมการประชุม อบรม สัมมนา กิจกรรมเข้าค่ายวิชาการ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมเดินรณรงค์ กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมการแข่งขันกีฬา เป็นต้น โรงเรียนบ้านตังหมอง มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ตามขั้นตอนดังนี้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม การกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล การบันทึกกำกับติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยสรุปผลการประเมินห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านตังหมอง อยู่ในระดับดีเด่น 100%.